สวัสดีนะครับ Mor Thoth เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ Mor Thoth ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Mor Thoth จะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเราจบกันแล้วหรือยังนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมคงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และพลังงานไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ และหมอจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่อง Mor Thoth กันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ Mor Thoth ขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเราจบกันแล้วหรือยังขอใช้พลังงานไพ่ในตัวตนของคุณมีไพ่พลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบความเข้มแข็ง ความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมา เหนื่อยแล้วกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาที่ทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมา คือการปกปิด คือการซ่อนเร้น คือความไม่จริงใจ หรือการไม่แคร์ใจ โอกาสที่เราเคยมอบโอกาสให้กับเขาในวันนั้น เพราะเรารักเขาในวันนั้น เราถึงให้โอกาส เราถึงให้อภัย แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึก หรือการที่ถามกับหัวใจของตัวของคุณเองว่า คุณยังพร้อมให้อภัย หรือคุณยังพร้อมให้โอกาสกับเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณอยู่หรือเปล่านะ มีพลังงานไพ่ความใจเด็ดของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคือการเฝ้ารอ คือการรอคอย การดูแลกว่าจะเริ่มรักกว่าจะเริ่มผูกพัน มันต้องใช้ระยะเวลาหรือความรู้สึกที่เรายังผูกพันที่เรายังผูกมัด ซึ่งกันและกันอยู่ความดูแลของเรา การเอาใจใส่ของเรามีพลังงานไพ่การที่เราก็ยังลืมเขาคนนั้น ในความรู้สึกของเราไม่ได้ ในความคิดของเราไม่ได้ มีพลังงานไพ่ใน The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดการเสริมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ หรือเป็นพลังงานไพ่การที่เราเคยเรียนรู้นิสัยใจคอ พฤติกรรมการกระทำของเขามาหมดแล้ว คุณอ่านความคิดของเขาได้ คุณอ่านความรู้สึกของเขาได้ คุณรู้ถึงคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงของเขาในวันนั้น แต่ความรู้สึกจริงที่ผ่านมา เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังรักเขาอยู่นะ มีพลังงานไพ่แปดไม้เท้า การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจ การที่มีคนที่เคยทำให้คุณผิดหวัง เขาอยากกลับมาเคลียร์ใจพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่แปดถ้วย การเดินจากการจากลา ในวันที่เราเดินจากในวันที่เราจากลา เราทำในเต็มที่ของเราแล้ว เราทำด้วยหัวใจ เราทำด้วยความรู้สึก เราทำด้วยการห่วงใย และการดูแลใน หัวใจของเราที่เรามอบให้เขาในตอนนี้มีคนที่จะกลับมายื้อกลับมารั้งกลับมาขอโทษในวันที่เขาเคยทำผิดไว้กับคุณนะมีพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งการเริ่มต้นโอกาสมีไว้ให้คนแก้ไขมีไว้ให้คนปรับเปลี่ยนไม่ใช่มีไว้ให้คนแก้ตัวในตอนนี้มีคนที่กำลังสำนึกผิดและกำลังรู้ใจตัวเองว่าเขาพลาดโอกาสที่ดีที่ได้อยู่ร่วมกับคุณไปมีพลังงานไพ่ The Last Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจมาผิดหวังเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วว่าการกระทำผลแห่งการกระทำของเขาที่เคยทำผิดไว้คุณตอนนี้เขากำลังได้รับบทเรียนหรือได้รับกรรมที่เขาทำไว้หรือเขาไปเรียนรู้ในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณก่อนถึงจะรู้ว่าใครคือความรักว่าใครคือความผูกพันว่าใครคือความห่วงใยการดูแลของคุณความห่วงใยของคุณเขาพ่ายแพ้หัวใจของคุณที่คุณเป็นคนที่แคร์เขาหัวใจของคุณเขาอยากได้รับหัวใจของคุณกลับคืนมาหาเขามีพลังงานไพ่ Four of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การแอบหึงการแอบหวงหรือตอนนี้มีกำลังมีคนที่กำลังแอบมองกำลังแอบสืบกำลังแอบส่องอยากรู้เรื่องราวของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณอยู่ได้โดยที่ต้องไม่ต้องมีเขาตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณนะมีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่อยู่เกิดวันศุกร์ได้ การดูแลของคุณความห่วงใยของคุณคุณเหมือนการที่อยู่ด้วยกันแล้วคุณเป็นคนที่เกื้อกูลคอยสนับสนุนคอย support ในเรื่องความรู้สึกซึ่งกันและกันการแคร์ใจการแคร์ความคิด The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากกลับมาชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไปคุณกับเขายังเป็นคู่ซึ่งกันและกันอยู่ตอนนี้ยังมีไพ่ของการที่ยังตัดคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้เขาอยากพบเขาอยากเจอเขาอยากเคลียร์ใจเขาอยากพูดคุยเขาอยากเล่าเรื่องความฝันความหวังให้คุณกับเขาได้ฟังด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะความรู้สึกตอนนี้ของเขากำลังฝากความคิดถึงไปหาคุณไม่รู้ว่าคุณจะได้รับรู้ในความรู้สึกของเขาหรือเปล่าในตอนนี้เขากำลังทุกข์ใจเขากำลังหวั่นใจกลัวคุณไม่เปิดโอกาสกลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปตอนนี้เขากำลังรู้ซึ้งถึงความผิดของเขาในตอนนี้เขาจะไม่ทำผิดอีกเขาจะแก้ไขในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้กับคุณนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ The Fool เป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นหรือการที่มีคนที่คบไปเรื่อยคนที่รักไปเรื่อยหรือการที่เขาไปพบเจอใครใครก็ไม่ได้สนใจเขาไม่ได้แคร์ใจเขาหรือมีคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นหรือการที่เขาไปทุ่มเททุกๆอย่างตอนนี้เขากำลังได้รับกรรมที่เขาทำไว้ไปทุ่มเทด้วยความรู้สึกหรือด้วยหัวใจในตอนนี้สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดหรือความว่างเปล่าคิดถึงวันที่เคยรักคิดถึงวันที่เคยผูกพันสองถ้วยนี่คือการดูแลและความรักของคุณกับเขาที่ยังตัดกันไม่ขาดความรู้สึกสอง ดวงหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในความรู้สึกเดียวกันนะมีพลังงานไพ่ใน Judgment เป็นพลังงานไพ่การที่คุณกับเขายังเหมือนยังต้องโคจรมาพบมาเจอกันนะเพราะกับเส้นทางเดินในเรื่องราวต่างๆในตอนนี้เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินและในทุกเรื่องราวของเขามีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิมมีสิ่งเก่าๆมีสิ่งเดิมๆความทรงจำเก่าๆความทรงจำเดิมๆของเขากำลังหวนกลับคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เขาอยากหวนคืนหวนกลับให้คุณให้อภัยกับเขาหรือการที่เขายังถือคุณไว้อยู่ในมือของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจมีคนที่กำลังเสียใจในคำพูดคำจาหรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทำให้ครอบครัวที่แตกร้าวทำให้ความรู้สึกที่ต้องเจ็บปวดกันออกไปนะมีพลังงานไพ่ใน The Tower สิ่งที่แตกหักพังไปมันก็คงกลับมาเป็นเหมือนดังเดิมไม่ได้ความไว้ใจความเชื่อใจความเชื่อมั่นแห่งการกระทำที่คนคนนั้นของคุณกำลังเหมือนเจ็บปวดในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากระทำผิดไว้กับคุณในตอนนี้เขาอยากกลับมาชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไปชดเชยห้วงเวลาชดเชยวันเวลาชดเชยแห่งความรู้สึกต่างๆที่เคยทำให้คุณผิดหวังที่เคยทำให้คุณเศร้าที่เคยทำให้คุณเสียใจมีพลังงานไพ่ Nine of Cups Nine of Cups นี่คือพลังงานไพ่อัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรหรือการกลับมาถือหัวใจหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีของเขาคนนั้นในตอนนี้เขาจะทำทุกวิถีทางที่จะพิชิตใจของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจเขายังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้ มันเหมือนตอนนี้เขายังมีเรื่องราวที่ค้างคาใจในคำมั่นคำสัญญาในวันที่เขาเคยพูดกับคุณว่าเขาจะดูแลคุณเราจะอยู่ด้วยกันในยามทุกข์ในยามสุขในยามเศร้าในยามเสียใจเราจะไม่พรากจากกันไปไหนมีพลังงานไพ่ Two of Swords ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดเป็นไพ่แห่งการสับสนความโดเดใจวกวนในตอนนี้ของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไว้คุณมันคงเกินให้อภัยในความรู้สึกในตอนนี้ของเขายิ่งพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความทรงจำเก่าๆความทรงจำเดิมๆการดูแลความห่วงใยการให้ใจซึ่งกันและกันความรักคือการดูแลและห่วงใยกับคนที่รักเขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักได้และเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่เขารักของคนที่เขาแคร์ตอนนี้เขาอยากรู้ใจคุณว่ายังมีช่องว่างเปิดให้เขาเข้าไปในความรู้สึกหรือในหัวใจของคุณบ้างไหมนะครับเป็นพลังงานไพ่แปดเหรียญแปดดาบนะแปดดาบคือความอึดอัดความว้าวุ่นความไม่สบายใจมันเหมือนเขาปกปิดในความผิดของเขาที่ผ่านมาแต่คุณรับรู้ไปหมดแล้วแต่ตอนนี้เขาปกปิดกบความรู้สึกที่รักคุณมากกว่าเดิมไม่ได้นะมีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎการเดินทางในเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ มีทั้งความจากลาการพลัดพรากในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างเจ็บปวดและว่างเปล่าสำหรับเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาแล้วทำให้กับคุณมากกว่าเดิมนะมีพลังงานไพ่สามเหรียญการพูดการคุยการเจรจาการติดต่อมันเหมือนกับการที่เขากลับมาปรับความเข้าใจกับคุณเขาพูดออกมาจากความรู้สึกและก้นบึ้งลึกๆของหัวใจเราก็อยากรู้ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาว่าเขายังมีเราอยู่ในหัวใจบ้างหรือเปล่าแต่ตอนนี้มี Two of Cups คือคุณเป็นคนที่เขายังรักและเขายังแคร์อยู่เขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ Eight of Wands มีพลังงานไพ่ใน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลามีทั้งการพบมีทั้งการเจอมีการทั้งจากในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันในทุกวันที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรกในวันพรุ่งนี้เขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรเขาจะหยุดเวลาไว้ที่คุณทุกวินาทีทุกลมหายใจทุกความรู้สึกของเขาเป็นคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Swords เป็นพลังงานไพ่การร้อนรนความกระวนกระวายความร้อนใจมีคนที่กระวนกระวายมีคนที่ร้อนใจมีคนที่กำลังเหมือนร้อนใจที่กลัวที่จะเสียคุณไปขาดคุณไม่ได้นะมีพลังงานไพ่เก้า เก้าดาบนะครับเป็นพลังงานไพ่การคิดเยอะการคิดมากการกินไม่ได้การนอนไม่หลับมีคนที่ข่มตาหลับลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณนะมันเหมือนความรู้สึกที่เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วไม่พบเจอเขาอยากให้คุณเป็นความเป็นจริงเขาไม่อยากให้คุณเป็นความฝันที่เขาฝันไปนะมีพลังงานไพ่แปดดาบแปดดาบนะมีพลังงานไพ่ใน Knight of Swords นะครับเป็นพลังงานไพ่ Victory ความสำเร็จเส้นทางเดินในชัยชนะทุกเรื่องราวสิ่งต่างๆไม่ได้ได้อะไรที่ได้มาง่ายกว่าจะเริ่มรักกว่าจะเริ่มผูกพันกว่าจะเริ่มให้ใจในความรู้สึกของเราเราเป็นคนที่รักใครยากเรารักแล้วเราทุ่มเทเราให้ใจเราแคร์ใจกับเขาแต่ในสิ่งที่คนคนหนึ่งไม่แคร์ใจเราในตอนนี้เราเป็นฝ่ายที่เดินจากแต่ตอนนี้เขาจะเป็นฝ่ายที่เดินหน้า take action กับคุณก่อนง้อคุณก่อนติดต่อคุณก่อนทักทายคุณก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกดีๆคุณคือความมั่นคงคุณคือสิ่งที่เขาขาดหายไปในความรู้สึกของเขานะในคนที่เคยทะนงตัวว่าคุณยอมเขาในทุกๆอย่างแต่ตอนนี้เขายอมพ่ายแพ้และเขายอมใจคุณเขายอมหัวใจของคุณตอนนี้เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณบ้างนะมีพลังงานไพ่เอเราไปเคลื่อนสิ่งดีโอกาสดีโชคดีเขาคิดว่าในในวันนั้นเขาโชคดีขนาดไหนที่มีคุณได้เดินในเส้นทางเดินได้เดินร่วมในเส้นทางเดินเดียวกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้ เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขา มีพลังงานไพ่ The Chariot ค่ำคืนที่เงียบเหงาเข้าค่ำคืนที่เดียวดายในเส้นทางเดินไม่ที่ไม่มีคุณเขากำลังเหงาเขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะมีพลังงานไพ่ในหนึ่งดาบหนึ่งดาบคือความจริงความชัดเจนเขายอมรับผิดเขายอมรับความเป็นจริงและความเป็นไปในวันนั้นเขาอาจจะหลงไปในชั่ววูบในชั่วครั้งในชั่วคราวของเขาหรือมีมารที่มารองใจเขามีพลังงานไพ่ใน Page of Wands Pentacles นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Eight of Wands เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นความรู้สึกใหม่การที่เขากลับมาเห็นในความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่เห็นในความรู้สึกในจิตใจและในจิตใต้สำนึกของเขาในตอนนี้ว่าเขายังรักว่าเขายังแคร์คุณอยู่มีพลังงานไพ่การที่มันเหมือนในวันที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนความมืดมิดที่ขาดหายไปในความรู้สึกของเขาเส้นทางของเขาที่ไม่มีคุณเดินในเส้นทางเดินนะครับเป็นพลังงานไพ่จัตติชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอ ใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงกรรมกำลังทำงานหรือมีพลังงานไพ่การที่เขาคิดถึงคำมั่นคำสัญญาว่าจะดูแลกันว่าจะรักกันในตอนนี้เขากำลังคิดถึงคำมั่นคำสัญญาที่เขาผิดคำมั่นคำสัญญากับคุณไปเขาขอโทษในวันนั้นที่ผิดสัญญากับคุณเขาขอให้คุณให้อภัยให้โอกาสและเขาสัญญาว่าเขาจะไม่ทำผิดอีกแต่เราจะเป็นคนที่ดูว่าเขากลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบไหนความรู้สึกเดียวกันหัวใจเดียวกันอยู่หรือเปล่า Eight of Cups เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ที่สวยงามเสมอความรู้สึกใหม่โอกาสใหม่โอกาสดีๆที่รอคอยเราอยู่ในวันข้างหน้าของเรามีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าเขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันและมีพลังงานไพ่การพบเจอมีไพ่การเล่าเรื่องต่างๆในชีวิตของคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ Page of Wands Page of Wands นี้คือพลังงานไพ่การ ทักทายการติดต่อในวันที่อยู่ไกลกับคิดถึงคุณในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยแคร์ไม่เคยสนใจแต่ในวันที่อยู่ใกล้เขากำลังคิดถึงและเขากำลังโหยหาอยากส่งข้อความขอโทษของอคุณเขาอยากให้คุณเปิดข้อความและให้คุณ อ่านข้อความของเขาด้วยเขาอยากรู้ใจคุณนะมีพลังงานไพ่แปด แปด แปดไม้เท้านะครับเป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์คุณคือความสดใสคุณคือความอบอุ่นคุณคือทุกสิ่งทุกๆอย่างสำหรับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกการปิดกั้นของคุณในความนิ่งเฉยของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นและรู้สึกหวาดกลัวในหัวใจที่ในตอนนี้เขากำลังเหมือนกลับมาคลั่งรักคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่สามไม้เท้ามีพลังงานไพ่ในสามดาบความเสียใจคนเราผิดได้พังได้พลาดได้เผลอได้แต่การผิดแล้วแก้ไขในสิ่งที่ผิดจะไม่ผิดสัญญาจะไม่ทำผิดกับคุณอีกมีพลังงานไพ่เดอะมูนความคิดถึงความโหยหาความคิดถึงที่ตอนนี้มีคนที่ใจเดียวกันจิตเดียวกันที่ผูกมัดซึ่งความรู้สึกซึ่งกันและกัน กำลังคิดถึงคุณอยู่มีพลังงานไพ่ Queen of Swords นะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังยอมใจของคุณนะเขาอยากจะเป็นฝ่ายที่เดินเดินมาพบเดินมาเจอคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยการที่เราได้มาพบมาเจอกันแล้วมันเป็นกรรมที่เราได้มาพบมาเจอกันการรักษาหัวใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ผูกพันมีพลังงานไพ่ Judgment เป็นพลังงานไพ่ The Last Judgment นี่คือพลังงานไพ่ความรู้สึกที่คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งคนที่คุ้นเคยเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่รู้ใจคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Wands นี่คือการที่ความรู้สึกที่ห่างไกลกันหรือความรักห่างไกลหรือความรักจากแดนไกลมีพลังงานไพ่ The Temperance มีพลังงานไพ่ The Magician The Magician คือพลังงานไพ่การเรียนรู้การเริ่มต้นการเริ่มต้นพัฒนาในความรักความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วย sense ของคุณด้วยลางสังหรณ์ของคุณความรู้สึกของคุณยังเป็นความรู้สึกเดียวกันกับเขาอยู่เขาอยากเป็นคู่คุณและเขาอยากดูแลคุณความรู้สึกในตอนนี้เขากำลังคิดถึงคู่คนที่เคยช่วยเหลือคู่คนที่ดูแลเหมือนโชคชะตาพรหมลิขิตนำพาแห่งรักให้เราได้กลับมาพบเจอกันได้กลับมาแก้ไขในสิ่งที่กระทำไว้ร่วมกันความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นความรู้สึกที่ยิ่งอยากพบเจอคุณอยากบอกรักคุณให้เขามองตาคุณอีกครั้งหนึ่งเข้าไปในลึกๆในก้นบึ้งบึ้งบึ้งลึกของหัวใจของคุณในตอนนี้เขาอยากกลับมาชดเชยในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้กับคุณนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับอขอดูพลังงานไพ่ในสรุป ขอไพ่สรุปและแนะนำ มีพลังงานไพ่ใน เก้าเหรียญนะครับความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ของตัวเองมีคนที่อยากพบเจอคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานให้คุณรู้ว่าสิ่งไหนควรคู่กับเราสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งทิ้งไปทุกสิ่งทุกอย่างเสื่อมตามกาลเวลาความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่แคร์เขาในวันนั้นกำลังเริ่มที่จะหมดใจในสิ่งที่เราหมดใจเพราะกับสิ่งที่เราหมดแรงในความรู้สึกตอนนี้ของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ในความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่กำลังฝันและกำลังหวังที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานคำขอพรมีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการที่การทำอะไรแล้วอย่างมีสติจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตในสิ่งที่ไม่ดีไปได้นะมันเหมือนกับการที่เราได้เดินในเส้นทางเดินทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจมันมีทั้งความสุขที่อยู่ในตัวของเราเองการเริ่มต้นต่างๆที่อยู่ในตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ในความอึดอัดความไม่สบายใจการปลดปล่อยกับความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจออกไปมีพลังงานไพ่ในสี่เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่ในห้า เก้าไม้เท้านะเก้าไม้เท้าคือพลังงานไพ่การที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในที่ของเราในมุมของเราเพราะกับสิ่งที่เราจะดูถึงตอนนี้เราไม่อยากเสียใจกับการกระทำหรือคำพูดที่ไม่จริงใจหรือไม่ชัดเจนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นถ้ายังรักกันอยู่ถ้ายังแคร์กันอยู่พร้อมก้าวเดินในเส้นทางเดินกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ใน ดีไฮพิเทศความหงุดหงิดความว้าวุ่นความไม่สบายใจมีพลังงานไพ่ในสี่ สี่ดาบความนิ่งของคุณความรู้สึกตอนนี้ของเขากำลังรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปแต่เขาจะทำให้คุณกลับมาเป็นเหมือนดังวันที่เราเคยรักดังวันที่เราเคยเจอดังวันที่เราเคยแคร์ใจซึ่งกันและกันเขากำลังวางแผนการที่จะตามตื้อคุณที่จะตามง้อคุณที่จะให้คุณให้อภัยกับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ในการ move on ในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนเส้นทางเดินที่ไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีกันในวันนี้เขาไปเรียนรู้มาแล้วว่าในเส้นทางเดินที่ไม่มีคุณนี้เขาอยู่ไม่ได้เขาทนไม่ได้เขาอยากให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขากระทำผิดไว้คุณไม่ว่าจะเป็นทุกๆเรื่องในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้คุณเจ็ดดาบนี่คือการพูดโกหกการพูดไม่จริงการทำหลังการปิดบังการซ่อนเร้นการให้ร้ายการว่าร้ายซึ่งกันและกันในตอนนี้มีคนที่กำลังรู้สึกผิดและรู้สึกสำนึกผิดในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขากลับมามีสติในตอนนี้ของเขาเขาจะตามหาหัวใจและความรู้สึกที่ขาดหายไปในตอนนี้ของเขาเขายังรักคุณอยู่เขายังรักคุณมากมีไพ่แห่งความผูกพันความผูกมัดที่คุณกับเขาเคยมีใจให้แก่กันและกันนะครับ Mor Thoth ก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับ Mor Thoth กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ